มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องฑีฆายุสอบได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มที่หนึ่งของระดับชั้น เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สุดสตรองนะคะ แล้วก็ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อลูกชายจริงๆค่ะ สำหรับอดีตนักแสดงสาวสวยแอนนี่บรู๊คที่ลูกชายคนเก่งน้องฑีฆายุ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวก็สามารถเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี และถึงแม้ว่าชีวิตของแอนนี่บรู๊คนะคะ จะต้องพบเจอกับความยากลำบากขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าเจ้าตัวก็ประกาศเลยว่าไม่ขอรับเงินค่าเลี้ยงดูจากใครทั้งสิ้น เงินที่ได้มาต้องเป็นเงินที่ได้จากการทำงานของตนเองเพียงเท่านั้นค่ะ ตนจะไม่ยอมลดตัวลงไปเป็นน้อยใครทั้งสิ้นค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางเจ้าตัวก็สุดตื้นตันใจหลังลูกชายน้องฑีฆายุนั้น สอบได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม ทางด้านแอนนี่บรู๊คนะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายพร้อมกับกล่าวว่าคะแนนหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย เรื่องภาษามาให้แม่อีกใบนะคะ น้องชอบด้านนี้จริงๆ จะขึ้นป หก แล้ว ม.ต้นยังต้องมองหาที่เรียนให้น้องอยู่เลยค่ะ มีเวลาเก็บเงินอีกหนึ่งปี และเก็บโปรไฟล์การเรียนของน้องเผื่อมองหาทุนต่อไป จะทำให้ดีที่สุดเพื่อส่งให้ได้เรียนในสิ่งที่น้องถนัดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องฑีฆายุด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ